ก็พอเริ่มทัวร์ด้วยกันเนี่ยจริงๆแล้วคือ แคทนี่เขาก็เป็นคนที่สนใจเรื่องสุขภาพมาก สมัยเรียนเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยผมเอก biochemistry ก็เลยจะมีความรู้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็มี develop product มาอันหนึ่ง ทำด้วยกันก็ชวนๆกันไปนั่นแหละ ก็ทำกันอยู่สองคนนะครับ
กลัวไหมว่ามันจะแบบ
มีปัญหาตามมาอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง มีข่าวว่าแบบธุรกิจมันมีคนรู้จักกันธุรกิจมันจะมีปัญหากัน
ไม่นะเพราะว่า อาจจะด้วยนิสัยผู้ชายด้วยอ่ะคือแค่นิสัยผู้ชายแล้วแบบไม่ค่อยแบบอิอะจิจะจิจะอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็ไม่ค่อยจุกจิก แต่ว่าจริงๆแล้วก็ผมว่ามันได้ทดลอง การที่เราทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง
ใช่
ก็ถือว่าได้ทดลองทำธุรกิจกันไปเบื้องต้นแล้ว
ใช่
ก็คิดว่า
แฟร์ๆกันนะเนาะคือเราไม
ก็แฟร์กัน ซึ่ง
่ปิดบังอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่แล้ว
ทุกอย่างแฟร์หมดเลย
อีกอย่างก็คือก็รู้จักมา 30 ปีแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
ผมเห็นเขาอยู่กับเพื่อนๆเขาเขาก็แฟร์กับทุกคนตลอดเวลาอะไรเงี้ยทุกอย่างคุยชัดเจนแต่แรกแล้ว
คุยชัดเจนใช่
เราวางอย่างนี้นะเราทำอย่างนี้นะเราจะลงทุนอะไรแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ย
แบบฝรั่งฝรั่งไปเลย
ใช่
ใช่
เออใช่
มันจะคุยง่ายกว่ากันเยอะ
ใช่
เพราะถ้าเป็นคนไทย
จริง